วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ การแก้อาการของเครื่อง เจ็ดแปด นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อาการแบบนี้นะครับ เป็นเส้นแนวนี้ครับขวางนี้นะครับ แนวนี้นะครับนะครับ ที่ที่ปากกาจุดไว้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ตัวนี้มาดูก่อนว่าลองสลับลูกดำก่อนนะครับ ว่ามันหายไหม ถ้าไม่หายก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ เบดเบลนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ฝาหน้ามานะครับ บิดไอตัวสีส้มๆนะครับไปทางขวานะครับ ตัวนี้ ถ้ามันมีน็อตล็อกอยู่นะครับ ให้ให้ปลดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ให้คลายน็อตนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็บิดได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ด้านซ้ายนะครับนี่หมุนไปทางนี้ ตามลูกศรนะครับ ที่ลูกศรที่วงไว้นะครับ เนี่ย ครับ หมุนให้สุดเลยนะครับ ตำแหน่งนะครับ อยู่ อาร์ หก นะครับ เบ็ดเบลจะอยู่ อาร์ หก นะครับ เบ็ดตำแหน่งเขานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ มันจะมีรางนะครับ ดูนะครับ วิธีการวิธีการถอดมันกันนี่ เยอะสุดเลย นะครับ อ่า แล้วเราทำการเปลี่ยนนะครับ เบ็ดเบลไม่ค่อยดีนะครับ มันเริ่มเหลืองเริ่มเหนียวนะครับให้ทำให้ภาพเป็นแบบนั้นนะครับ นะครับ อ่า เราลองการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย เอาของใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับนี่ ร่องนี้นะครับสังเกตร่องนี้ให้เข้าตรงนี้นะครับ นะครับร่องนี้เข้าตรงนี้นะครับ บ่า นะครับนี่ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปที่สุดเลย หมุนย้อนสอนนะครับ ย้อนสอนหมุนไปทางขวานะครับตอนนี้ ตอนแรกหมุนไปทางซ้ายนะครับเอาออกตอนเข้าหมุนทางขวานะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ลงมานะครับ ครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เรามาเทสกันนะครับ อาการที่เป็นแบบนี้นะครับ ดูกัน นี่นะครับ ดูนะครับ นะครับ นี่ หลังทำนะครับ เส้นจะหายไปนะครับ นะครับ นะครับ อ่า พี่ๆท่านใดนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนเองนะครับ แก้อาการเองนะครับ ให้ดูตามนี้เลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ